ตอนนี้คุณสบายดีไหม อยู่กับเขาคนนั้นเขาดูแลคุณดีกว่าผมไหม เกมนี้ผมก็ยอมแพ้เพราะตอนที่มีคุณอยู่ผมชอบทำให้คุณต้องงอแง
เลิกกันไป
เธอเป็นอย่างไรบ้างเมื่อไม่มีฉันอยู่ข้างๆมีแฟนไม่ค่อยนานๆจะไม่ดีให้กลับมาหาฉันไม่มีอะไรจะบอกเลยที่เหลืออย่างเดียวอยากกอดเธอคิดถึงตอนที่เดินจับมืออยากนอนกับเธออยู่ทั้งคืนคิดถึงตอนที่เรารักกันคิดถึงตอนที่เธอรักฉันคิดถึงตอนรักกันทุกวันแต่ตอนนี้ตัวเธอ
กลับมาไหมนาทีตรงนี้นาทีที่ฉันเคยมีเธออยู่นานแค่ไหนไม่รู้แต่อยากให้รู้ว่ามีคนอยากให้กลับมาหาเธอจะกลับมาไหมถ้าต่อไปนี้สัญญาจะไม่ต้องมาเสียน้ำตาอยากให้กลับมาหา น่าเบื่อชิบหายเมื่อไรจะพูดจะจาทำหน้าบึ้งเหมือนกันกลับมาไปไกลๆไม่ต้องบอกลา ไปเลยอีควายไปหาคนที่เธอหายอย่ามายุ่งเกกาสายตาน่ารำคาญไม่ต้องพันนันนา อย่าพอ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 บอกตัวเองว่าพอได้แล้วรอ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 อย่างนั้นก็ยังไม่แคล้วรักเธอรักเธอรักให้ไปมันพอได้